สปอยด่วนมหาเวทผนึกมารในตอนที่ สองร้อยห้าสิบสี่ บุคคลปริศนาที่พวกเรานั้นรู้จักกันดีเข้ามาขวางในตัวของสุคุนะและคุซาคาเบะกางอาณาเขตแบบย่อฟันสุคุนะซะยับแม่ยับเลยสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีแฟนคลับมหาเวทผนึกมารทั้งหลายเลยนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นสปอยด่วนมังงะมหาเวทผนึกมารในตอนที่ สองร้อยห้าสิบสี่ นะครับซึ่งแน่นอนว่าในตอนนี้นะครับเราจะได้เห็นความเก่งความเทพของคุซาคาเบะแล้วล่ะครับว่าพี่แกนั้นจะสามารถรับมือนะครับในตัวของสุคุนะได้ยังไงนะครับสงสัยเหมือนกันนะครับว่าคุซาคาเบะนั้นมันจะไปต่อสู้กับสุคุนะได้ยังไงนะครับโอเคเพื่อไม่เสียเวลาอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณและไปรับชมความสนุกความมันของตอนนี้กันเลยดีกว่าด้วยเหตุการณ์ของมหาเวทผนึกมารในตอนที่ สองร้อยห้าสิบสี่ เป็นเหตุการณ์ต่อเนื่องมาจากตอนที่แล้วนะครับก็แน่นอนแหละครับว่าในตอนนี้ฝั่งพระเอกนั้นเหลือเพียงแค่คุซาคาเบะเพียงคนเดียวเท่านั้นที่จะสามารถต่อสู้กับสุคุนะได้นะครับเพราะคนอื่นนั้นนะครับก็เดี้ยงไปหมดแล้วนะครับไม่บาดเจ็บหนักก็ไปรักษาตัวนะครับจึงทำให้คุซาคาเบะที่เราเห็นแหละครับว่าตอนก่อนหน้าก็หน้าซิกเป็นไก่ต้มแล้วแหละครับที่จะต้องมาตัวต่อตัวกับสุคุนะโดยในตอนนี้คุซาคาเบะนั้นได้ทำการกางอาณาเขตแบบย่อนะครับเพื่อตั้งรับการโจมตีของสุคุนะซึ่งสุคุนะก็รู้ดีแหละครับว่าการกางอาณาเขตแบบย่อนั้นนะครับมันมีคุณสมบัติยังไงนะครับกับความสามารถนี้ของคุซาคาเบะแต่สุคุนะนั้นก็รู้สึกสงสัยแหละครับว่าทำไมคุซาคาเบะนั้นนะครับถึงเลือกใช้มันนะครับในการต่อสู้กับเขาทั้งทั้งที่รู้แหละครับว่าสุคุนะนั้นมีความสามารถในการใช้อาคมฟันได้ในระยะไกลเท่ากับว่านะครับการกางอาณาเขตแบบย่อนะครับของคุซาคาเบะนั้นก็จะไร้ประโยชน์ในทันทีนะครับเมื่อเจอกับสุคุนะนะครับที่ใช้อาคมนะครับในการโจมตีระยะไกลแต่ไปที่คุซาคาเบะไม่ได้พูดออกมานะแต่กำลังคิดนะครับอยู่ในใจโดยเขาก็บอกเองแหละครับว่าอาณาเขตแบบย่อนั้นเนี่ยมันจะมีความสามารถนะครับเมื่อศัตรูนั้นอยู่ในอาณาเขตของเขานะครับเพื่อทำการแบบว่าลดทอนและกันนะครับการโจมตีของศัตรู damage ของศัตรูที่โจมตีมานั้นนะครับความเสียหายเนี่ยก็จะถูกลดทอนลงไปนะครับเมื่ออยู่ในอาณาเขตนี้นะครับแต่มันก็จะไม่เกี่ยวนะครับกับอาคมเดิมนะครับที่มีอยู่แล้วเท่านั้นจึงทำให้นะครับการที่เขานั้นใช้อาณาเขตแบบย่อในการต่อสู้ครั้งนี้เป็นเพราะเขาก็คิดแหละครับว่าอย่างน้อยๆนะครับมันก็ยังเป็นอาณาเขตแบบหนึ่งเลยนะถึงแม้จะเป็นแบบย่อนะครับคือได้ผมอธิบายง่ายๆนะครับก็คือ feeling ของคุซาคาเบะเนี่ยก็คืออ้วเนี่ยก็คือไม่สามารถจะกางอาณาเขตแบบปกติแบบที่ชาวบ้านเขากางได้ก็เลยใช้แบบย่อละกันอย่างน้อยๆนะครับเหมือนกับว่ามีไว้แล้วอุ่นใจเหมือนแบบว่ามีหลวงปู่เข็มอยู่กับตัวแบบเนี้ยแต่อันนี้นะครับก็คือจะมีอาณาเขตแบบย่อนะครับแบบว่า feel แบบเอออุ่นใจหนึ่งน้อยๆนะครับก็มีอะไรได้ตอบโต้สุคุนะบ้างเหตุการณ์ถูกตัดไปที่สุคุนะสุคุนะเริ่มในการต่อสู้กับคุซาคาเบะโดยสุคุนะนั้นใช้อาคมของตนเองนะครับในการฟันเข้าใส่คุซาคาเบะโดยคุซาคาเบะนั้นสามารถปัดอาคมของสุคุนะได้นะครับแบบน่าเหลือเชื่อเลยนะครับโดยเขาใช้ดาบคาตานะของตนเองนี่แหละในการปัดการโจมตีด้วยอาคมฟันของสุคุนะนะครับซึ่งแน่นอนว่านะครับคุซาคาเบะนั้นก็ได้พูดแหละครับว่าภายในอาณาเขตแบบย่อของเขานั้นนะครับอาคมจะถูกขยายออกไปนะครับจึงทำให้อาคมของสุคุนะนั้นก็จะอ่อนแอลงนะครับเมื่ออยู่ในอาณาเขตของเขานะครับให้ผมอธิบายอีกแล้วกันเนาะก็คืออาคมของสุคุนะที่มันฟันมาเนี่ยปกติมันจะรุนแรงนะครับแล้วก็เร็วมากๆแต่นะครับพอแบบว่าการโจมตีนั้นเคลื่อนผ่านมา จนอยู่ภายในรอบวงนะครับของอาณาเขตแบบย่อของทางด้านคุซาคาเบะจึงทำให้มันอ่อนแอลงไงพลังนั้นโจมตีก็อาจจะเบาลงนะครับความแรงความเร็วนั้นก็จะเบาลงจึงทำให้คุซาคาเบะนั้นสามารถนะครับปัดการโจมตีของสุคุนะได้อีกทั้งเมื่อคุซาคาเบะอยู่ในอาณาเขตแบบย่อของตนเองนะครับสภาพร่างกายของเขานะครับหรือว่าเขาเรียกว่าอะไร reflex ร่างกายของเขานั้นก็จะดีขึ้นด้วยเช่นกันจึงทำให้เขานั้นสามารถปัดการโจมตีของสุคุนะได้นะครับไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่โจมตีเข้ามาในอาณาเขตแบบย่อของเขานั้นนะครับเขานั้นเนี่ยก็จะมีประสิทธิภาพของตัวเองที่มันเพิ่มมากยิ่งขึ้นตัดไปที่ราชาคำสาปอย่างสุคุนะนะครับเมื่อเห็นคุซาคาเบะนั้นสามารถปัดการโจมตีของตนเองได้ก็มาแนวเดิมของพี่แกเลยนะครับชมศัตรูนะครับก็คือชมคุซาคาเบะแหละครับว่าโอ้ยเป็นคนที่มีปฏิกิริยาในการตอบสนองนะครับหรือว่า reflex เนี่ยที่ไวมากๆเลย แล้วก็ได้มีการเฉลยแหละครับว่าทำไมการคุซาคาเบะนั้นนะครับถึงสามารถปัดการโจมตีของสุคุนะได้นะครับนอกจากพลังกายหรือว่าประสิทธิภาพร่างกาย reflex ที่ดีขึ้นแล้วคุซาคาเบะนะครับอ่านอาคมเฉือนของสุคุนะนะครับด้วยประกายอาคมของสุคุนะนั่นแหละก็คือมันจะมีพลังงานของอาคมนะครับที่เป็นรูปแบบการเคลื่อนไหวของอาคมเนี่ยในการถูกปล่อยออกมานะครับจึงทำให้นะครับเมื่อเขาอยู่ในอาณาเขตแบบย่อของตนเองก็เลยสามารถอ่านส่วนนี้ได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับก็เป็นสาเหตุว่าทำไมการเขานั้นถึงสามารถปัดอาคมของสุคุนะได้มันก็เป็นหลายอย่างหลายปัจจัยละกันนะครับที่อยู่ภายใต้อาณาเขตแบบย่อของคุซาคาเบะถึงทำให้เขานั้นสามารถทำอะไรได้ถึงขนาดนี้หลังจากที่คุซาคาเบะนั้นสามารถหลบการโจมตีของสุคุนะได้นะครับปรากฏว่าหลังจากนั้นนะครับสุคุนะเนี่ยก็ยังโจมตีนะครับคุซาคาเบะต่อแต่ว่าหนนี้คุซาคาเบะนั้นนะครับแทบไม่ต้องหลบเลยด้วยซ้ำนะครับและเขาก็รู้ได้ทันทีแหละครับว่าสุคุนะโจมตีเขานะครับโดยที่ไม่ได้เคลื่อนไหวเลยด้วยซ้ำเลขการถูกย้อนกลับไปนะครับก็คือการย้อนอดีตของคุซาคาเบะหากใครจำกันได้นะไอตอนต้นตอนของตอนที่แล้วเนี่ยก็จะมีพวกโกโจเมเมนานามิเนี่ยพวกเขานั้นนะครับก็จะพูดชมแหละครับว่าคุซาคาเบะเก่งอย่างนู้นอย่างนี้ใช่ไหมซึ่งในตอนนี้เราจะเห็นแหละครับว่านานามิพูดว่าคุซาคาเบะนั้นเป็นนักดาบนะครับที่เชี่ยวชาญการใช้ดาบอย่างมากมายเลยนะครับอีกทั้งยังมีเทคนิคนะครับที่แปลกๆนะครับเทคนิคที่หลากหลายในการต่อสู้ด้วยส่วนเมเมนั้นก็ชื่นชมคุซาคาเบะต่อแหละครับโดยบอกว่าคุซาคาเบะนั้นนะครับเป็นคนที่มีประโยชน์มากๆเลยในการต่อสู้เป็นเพราะเขานั้นนะครับสามารถปรับตัวได้นะครับกับทุกสถานการณ์ในการต่อสู้นะครับคือแบบว่าการต่อสู้มาในรูปแบบไหนคุซาคาเบะนั้นก็จะปรับตามนะครับเพื่อให้ตนเองนั้นอยู่รอดส่วนโกโจซาโตรุนั้นก็ชมนะครับในตัวของคุซาคาเบะบอกว่าคุซาคาเบะนั้นนะครับมีไม้ตายของตนเองอยู่ไม้ตายของเขานั้นก็คือการกางอาณาเขตแบบย่อนะครับโดยปกติแล้วผู้ใช้คุณไสยเนี่ยก็คือจะเริ่มการใช้อาณาเขตเนี่ยจะต้องเริ่มแบบย่อก่อนนะครับมันก็เหมือนเป็นแบบที่ง่ายกว่านะครับการใช้อาณาเขตแบบปกติเพราะว่าการกางอาณาเขตแบบย่อนั้นนะครับมันต้องสร้างพันธะผูกพันเอาไว้นะครับแต่คุซาคาเบะนั้นมีความพิเศษนะครับเป็นเพราะว่าคุซาคาเบะนั้นไม่จำเป็นนะครับต้องแบบว่าไปสร้างพันธะผูกพันไม่ต้องสร้างเงื่อนไขใดๆทั้งสิ้นนะครับในการกางอาณาเขตแบบย่อจึงทำให้เขานั้นสามารถกางอาณาเขตแบบย่อได้บ่อยครั้งนะครับพอบ่อยครั้งปั๊บนะครับมันจึงทำให้รับมือศัตรูได้ง่ายมากยิ่งขึ้นและเหตุการณ์ถูกตัดมาที่ปัจจุบันแล้วนะครับคุซาคาเบะนั้นนะครับที่กำลังต่อสู้กับสุคุนะอยู่ ก็รู้ได้ทันทีแหละครับว่าสุคุนะนั้นนะครับพยายามนะครับจะขยายอาคมนะครับเพื่อจะโจมตีใส่ตนเองนะครับโดยมีวัตถุประสงค์นะครับในการใช้ท่าผ่าโลกนะครับหรือว่าผ่าโลกานี่แหละในการโจมตีเข้าใส่คุซาคาเบะคุซาคาเบะจึงรีบนะครับในการขยายอาณาเขตแบบย่อของตัวเองออกไปด้วยเช่นกันนะครับถึงจะไม่สุคุนะนั้นถึงกับตกใจเลยที่เห็นว่าคุซาคาเบะนั้นสามารถกางอาณาเขตแบบย่อและมันสามารถขยายออกมาได้ด้วยเช่นกันนะครับและก็จะมีคำชมของเมเมอีกแหละครับว่าปกติแล้วนะครับนักดาบเนี่ยจะหลอกล่อศัตรูให้เข้าใกล้นะครับเพื่อทำการโจมตีแต่คุซาคาเบะนั้นกลับขยายอาณาเขตของตนเองออกไปนะครับเพื่อให้เป้าหมายที่อยู่ในระยะการโจมตีไกลๆนั้นเนี่ยถูกการโจมตีของเขาโจมตีแทนนะครับเพราะว่าอาณาเขตแบบย่อของคุซาคาเบะนั้นจะสามารถโจมตีศัตรูโดนทั้งหมดเลยนะครับแบบอัตโนมัตินะครับจริงๆแล้วมันก็ feeling คล้ายๆกับอาณาเขตแบบปกตินั่นแหละแต่คุซาคาเบะมันเทพไงมันสามารถขยายอาณาเขตแบบย่อได้เลขการถูกตัดไปที่คุซาคาเบะนะครับโดยในตอนนี้เขาใช้ดาบของตัวเองนั้นฟันเข้าใส่สุคุนะนะครับแบบไม่ยั้งเลยเล่นเอาร่างกายของสุคุนะในตอนนี้นะครับเต็มไปด้วยบาดแผลนะครับกับการโจมตีนะครับด้วยการฟันแบบไม่ยั้งของคุซาคาเบะหลังจากนั้นนะครับก็จะได้เห็นการย้อนอดีตอีกนิดนึงนะครับโดยนานามินั้นก็ได้พูดแหละครับว่าเขานั้นนะครับไม่เคยเห็นใครเลยด้วยซ้ำนะครับที่สามารถตั้งรับการโจมตีของคุซาคาเบะได้คือไม่สามารถบล็อกการโจมตีของคุซาคาเบะได้นะครับแต่ก็รู้จักคนที่ไม่จำเป็นนะครับต้องหลบการโจมตีนั้นเลยด้วยซ้ำนะครับซึ่งง่ายๆนะครับก็คือโกโจนั่นแหละครับเพราะอาคมของโกโจที่เรารู้นั่นแหละครับว่านะครับคุซาคาเบะโจมตีให้ตายยังไงนะครับมันก็ไม่โดนไงมันก็ไม่จำเป็นต้องหลบไงนะครับมันเป็นข้อยกเว้นละกันสำหรับของโกโจ แต่ปรากฏว่าสิ่งที่คุซาคาเบะนั้นไม่คาดคิดได้เกิดขึ้นนะครับถึงแม้ว่าเขานั้นจะโจมตีเข้าใส่สุคุนะนะครับแบบไม่ยั้งแต่ดาบของเขานั้นนะครับก็ได้แตกลงไปนะครับเป็นเพราะว่าเขาโจมตีถูกกายเนื้อของสุคุนะเนี่ยมากไปและกายเนื้อของสุคุนะนั้นคงจะแข็งแกร่งนะครับจึงทำให้ดาบของเขานั้นแตกไปแต่คุซาคาเบะนั้นก็ยังไม่ย่อท้อนะครับถึงแม้ไม่มีดาบแล้วนะครับก็ใช้ร่างกายของตัวเองนี่แหละในการโจมตีโดยคุซาคาเบะนั้นนะครับโจมตีใส่สุคุนะนะครับแบบรัวๆอีกเหมือนเดิมนะครับและเขานั้นก็คิดไปแหละครับว่านะครับทำไมการเขานั้นจะต้องทำอะไรขนาดนี้ด้วยนะครับต้องพยายามดิ้นทุรนทุรายนะครับในการต่อสู้กับสุคุนะแบบนี้มันไม่เหมือนนะครับเป็นตัวของเขาเลยด้วยซ้ำนะครับหรือว่าเป็นเพราะเขานั้นรู้สึกผิดนะครับที่ตนเองนั้นยังติดหนี้นะครับผอ.ยากาก่อนหน้านี้หรือเปล่าหลังจากนั้นนะครับคุซาคาเบะเนี่ยก็ร่ายยาวในทันทีเลยนะครับโดยเขานั้นก็โทษผอ.ยากานะครับเป็นเพราะเขานั้นติดหนี้บุญคุณผอ.ยากาเลยทำให้เขานั้นนะครับจะต้องมาต่อสู้ที่นี่นะครับแทนที่เขานั้นจะหนีไปแต่อีกความคิดหนึ่งก็คิดแหละครับว่าถ้าเขานั้นต่อสู้ไม่เต็มที่นะครับครูใหญ่ยากานั้นเนี่ยหรือว่าผอ.ยากานั้นเนี่ยก็คืออาจจะรู้สึกไม่ดีเลยด้วยซ้ำที่คุซาคาเบะนั้นทำไม่เต็มที่นะครับจึงทำให้เขานั้นก็มีความคิดที่ตีกันไปกันมานะครับสรุปแล้วเนี่ยฉันมาทำอะไรที่นี่ล่ะเนี่ยซึ่งระหว่างนั้นนะครับคุซาคาเบะนั้นก็ยังคิดถึงอดีตนะครับโดยมีโกโจนานามิและก็เมเมชมแหละครับว่าคุซาคาเบะนั้นเป็นนักคุณไสยระดับหนึ่งนะครับที่โคตรจะเก่งเลยนะครับแล้วก็คุซาคาเบะนั้นเป็นคนที่ใจดีมากๆแต่ในตอนนั้นเองคุซาคาเบะก็นึกได้แหละครับว่าเขานั้นนะครับควรเลิกคิดถึงอดีตได้แล้วนะครับและควรนะครับตั้งใจในการต่อสู้ในตอนนี้ก่อนและหลังจากนั้นเราจะเห็นว่าคุซาคาเบะนั้นใช้ท่าโจมตีนะครับอย่างฮาซี่มูนนะครับก็คือการกางอาณาเขตแบบย่อของเขานั่นแหละโดยเป็นรูปแบบนะครับที่เอาอาคมนะครับของตัวเองเนี่ยมาต่อเติมดาบนะครับส่วนที่หักไปในการต่อสู้หลังจากนั้นคุซาคาเบะใช้คาตานะนะครับในการโจมตีเข้าใส่สุคุนะนะครับแต่สุคุนะนั้นนะครับได้ทำการใช้นิ้วของตัวเองทั้งสองนิ้วนั้นนะครับจับดาบของทางด้านคุซาคาเบะเอาไว้ แล้วก็พูดแหละครับว่าเจ้าเนี่ยบังอาจเกินไปแล้วนะที่กะจะมาแทงเข้าหัวใจของข้าทั้งๆที่แกก็รู้ว่าหัวใจของข้าในตอนนี้เนี่ยก็บาดเจ็บหนักเอาควรเลยและหลังจากนั้นนะครับเราจะเห็นว่านะครับคุซาคาเบะนั้นก็คือถูกสุคุนะโจมตีเข้าใส่นะครับและทำให้เขานั้นนะครับลงไปกองนอนกับพื้นนะครับพร้อมกับแผลที่หน้าอกนะครับจากการโจมตีของสุคุนะและในชั่วพริบตาเดียวเท่านั้นเองนะครับอุยอุยปรากฏตัวขึ้นนะครับเพราะว่าต้องการจะวาร์ปนะครับพาตัวคุซาคาเบะหนีไปแต่ปรากฏว่านะครับสิ่งที่ไม่อยากให้เกิดขึ้นได้เกิดขึ้นแล้วเมื่อสุคุนะนั้นอยู่ด้านหลังของอุยอุยนะครับแล้วก็ได้พูดกับอุยอุยแกน่ะทำตัวให้ข้านั้นรู้สึกหงุดหงิดใจใช่เล่นเลยนะโดยหลังจากนั้นนะครับสุคุนะนั้นกำลังจะสังหารในตัวของอุยอุยแต่มิเกลนั้นได้ปรากฏตัวขึ้นนะครับซึ่งแน่นอนว่าสุคุนะนั้นไม่รู้จักนะครับว่ามิเกลเป็นใครและสุคุนะนั้นนะครับก็ได้ถูกมิเกลนั้นขัดขวางเอาไว้นะครับแล้วก็เป็นการจบไปนะครับสำหรับมหาเวทผนึกมารในตอนที่สองร้อยห้าสิบสี่กับการที่มิเกลนั้นนะครับจะเป็นคนที่จะสังหารในตัวของสุคุนะต่อเองก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับมหาเวทผนึกมารในตอนนี้นะครับก็คอมเมนต์แสดงความเห็นมาได้เลยนะครับซึ่งเชื่อได้ว่าหลายคนก็อาจจะรู้สึกแบบผมนะแต่ผมก็คงไม่พูดเยอะสำหรับคลิปนี้แล้วกันนะครับว่าเออมันมาอีกแล้วนะมันเพิ่มตัวมาอีกแล้วสำหรับมหาเวทผนึกมารก็ต้องไปรอดูแหละครับว่ามิเกลนั้นจะสามารถทำอะไรได้อีกนะครับก็อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ